ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Kanlayapha Madam นะคะวันนี้เราก็ยังมาเกาะติดสถานการณ์นะคะ ทางด้านชายแดนทางฝั่งตะวันตกนะคะนั่นคือชายแดนทางด้านประเทศสหภาพเมียนมานะคะ ที่มีชายแดนติดกับประเทศไทย ตอนนี้นะคะ ทหารกองทัพสหภาพเมียนมานะคะ ฝ่ายรัฐบาลนะคะ ก็ได้ทำการต่อสู้นะคะ กับกองกำลังปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA นะคะ ที่เราได้ติดตามกันมาแล้วนะคะ ก็เป็นระยะเวลาเกือบ 1 เดือนนะคะ ซึ่งทหารกะเหรี่ยงนะคะ KNLA เนี่ยได้การทำการปิดล้อมนะคะ ฐานของทหารพม่านะคะ นั่นก็คือฐานปูลูตูนะคะ ปูลูตู หรือที่เรียกว่าการสู้รบนี้สู้รบกันที่เนินสู้รบ 1248 นะคะ ซึ่งอยู่ตรงกำข้ามกับบ้านหนองบัวอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก ซึ่งห่างไกลจากผืนแผ่นดินไทยประมาณ 800 เมตรนะคะ จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาพลเมืองชาวไทยนะคะ ก็สามารถที่จะเห็นนะคะ เห็นการต่อสู้นะคะ เห็นเปลวไฟนะคะ แล้วก็ได้ยินปืนใหญ่นะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงระเบิด ได้ยินเสียงเครื่องบินนะคะ เครื่องบินรบนะคะ ก็จะได้ยินเพราะมันห่างแค่ 800 เมตรใช่ไหมคะ จากการสู้รบครั้งนี้นะคะ ทหาร KNU นะคะ นั่นคือฝ่ายของกะเหรี่ยงนะคะ ก็สามารถยึดฐานของพม่าได้นะคะ ตอนนั้นนะคะ ยึดได้นะคะ ยึดได้ เข้าไปสำรวจพื้นที่ เข้าไปสำรวจในฐานทัพแล้วใช่ไหมคะ ก็ไม่พบทหารพม่านะคะ ไม่พบเสบียงอาหาร ไม่พบอาวุธยุทโธปกรณ์นะคะ ก็แสดงว่าทหารพม่าเขารู้ว่าสู้ทหารกะเหรี่ยงไม่ได้ เพราะทหารกะเหรี่ยงนี่มีจำนวนถึง 200 นายนะคะ ที่กระทำการปิดล้อมอยู่นะคะ เขาก็หนีไปยังฐานอื่นนะคะ ซึ่งฐานทหารพม่านี่ยังเหลืออีกนะคะ 3 ฐานนะคะ ที่ตั้งฐานอยู่ตรงกันข้ามกับหมู่บ้านแม่ตะวอนะคะเขาก็คงจะหนีไปร่วมหรือไปสมทบกับฐานที่ยังเหลืออยู่นะคะ แต่ยึดได้แต่ทหารกะเหรี่ยงไม่สามารถที่จะไปควบคุมฐานได้นะคะ เพราะว่าทหารพม่าไม่ยอมแพ้นะคะ ก็ส่งเครื่องบินรบนะคะ กองทัพอากาศนั่นเอง เครื่องบินรบก็นำเครื่องบินรบนี่ค่ะมาทิ้งระเบิดนะคะ ใส่ทหาร KNLA นะคะ อันนี้ก็ไม่ทราบจำนวนนะคะว่าทหารกะเหรี่ยง KNLA นั้นเสียชีวิตหรือเปล่านะคะ แต่พลเมืองชาวบ้านนะคะ แถบทางฝั่งไทยก็จะได้ยินเสียงระเบิดนะคะ ได้ยินเสียงเครื่องบินนะคะ ก็ มาทิ้งระเบิดโจมตีนะเพราะว่าทหารพม่าก็ไม่ยอมเสียฐาน ไม่ยอมแพ้ฐานพม่าก็แข็งแกร่งในขณะเดียวกันทหารกะเหรี่ยงนี่ก็ สู้อึดอดทนเราต้องยอมรับนะว่าทหารกะเหรี่ยงเนี่ยชนชาติกะเหรี่ยงนี่เป็น ทหารที่อึดอดทนมากแล้วเขา คุณนกทำคลิปหลายๆคลิปแล้วใช่ไหมคะว่าทหารกะเหรี่ยงนี่เขาไม่มีเงินเดือนนะคะ เขาสู้ด้วยใจ เหมือนจะเป็นหวัดค่ะขอโทษที หลังจากยึดได้แต่ก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้แล้วก็ฐานพม่านี่ก็โจมตีอย่างหนักเลยนะคะด้วยเครื่องบินนะคะ ทำให้พลเมืองของชนชาติกะเหรี่ยงก็หนีข้ามแม่น้ำเมยมาฝั่งไทยนะคะทางฝั่งไทยก็ช่วยเหลือนะคะ ก็มีหน่วยงานนะคะนั่นก็คือหน่วยเฉพาะกิจราชธรรมนูญนะคะแล้วก็หน่วยเฉพาะกิจนะคะทพ35นะกองกำลังนเรศวรก็ ช่วยนะคะช่วยพลเมืองของ รัฐกะเหรี่ยงนะคะที่หนี ภัยสงครามก็มาช่วยแล้วก็ เอาไป อยู่ตามศูนย์อพยพต่างๆนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะ หน่วยเฉพาะกิจที่คุณนกเอ่ยอ้างขึ้นมาก็ดูแลทางด้านชายแดนอย่างเข้มงวดเลยนะคะดูแลพลเมืองชนชาติกะเหรี่ยงที่ข้ามแม่น้ำเมยมาดูแลพลเมืองชาวไทยที่อยู่ตามรอยตะเข็บชายแดนนะคะเพื่อ ไม่ให้ได้รับความเดือดร้อนจากภัยสงครามนะคะแล้วก็ หน่วยเฉพาะกิจนะคะ ก็ดูแลทางด้านชายแดนอย่างเข้มงวดเพื่อไม่ให้ ทหารของแต่ละฝ่ายนะข้ามมานะคะลุกล้ำเข้ายังฝั่งประเทศไทยนะคะแล้วก็ เมื่อเกิดการสู้รบเมื่อเครื่องบินรบของ ทหารสหภาพเมียนมานะคะ บินมาทิ้งระเบิดก็ ฐานทัพอากาศไทยก็จ้องเลยนะคะก็ บินล้ำมาไม่ได้เลยนะคะไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้สามารถที่จะบินข้ามมาได้นะคะแต่ มายุคนี้นะคะรัฐบาลยุคนี้ไม่ปล่อยฐานทัพอากาศไทยขึ้นสวนเลยนะคะ ก็เลยไม่มีข่าวนะคะว่าฐานทัพอากาศนั้นจะเข้ามาใน ดินแดนของไทยนะคะ หลังจากนั้นก็ มีการสู้รบกันอย่างดุเดือดแล้วนะคะ ทหารกะเหรี่ยง KNLA นี่ก็ไม่ยอมแพ้นะคะก็ปักหลักนะคะปิดล้อมค่ะถึงจะโดนเครื่องบินมาทิ้งระเบิดนะคะเครื่องบินรบ เอาระเบิดมาทิ้งใส่ก็ ไม่กลัวนะคะยังต่อสู้ต่อไปนะคะ จนถึงณ ปัจจุบันนี้นะคะ ฐานทัพ ของ สหภาพเมียนมานะคะฝ่ายรัฐบาลคือฐานทัพนะคะ ปูลูตูนะคะ ซึ่งอยู่ตรงกันข้าม กับ บ้านหนองบัวนะคะอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากตอนนี้แตกแล้วค่ะตอนนี้แตกอย่างแน่นอนนะคะงวดที่แล้วแตกแต่ว่า แตกยังเข้าไป ไปควบคุมฐานไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้แตกจริงๆและสามารถเข้าไปควบคุมฐานได้แล้วนะและหลังจากที่แตกแล้วนะคะฐานกะเหรี่ยง KNLA นะคะ ก็เข้าไปสำรวจนะคะสำรวจฐานก็พบทหารพม่าเสียชีวิตนะคะ เสียชีวิตจำนวนหนึ่งอีกจำนวนหนึ่งก็หนีไปนะคะหนีไปยัง ฐานที่เหลืออยู่นะทางด้านอำเภอ ทางด้านหมู่บ้านแม่ตะวอนะคะและอีกส่วนหนึ่งก็ข้ามฝั่งมายังประเทศไทยใช่ไหมคะเพราะฐานพม่าเขารับรู้อยู่นะคะถ้าฐานทัพเขาแตกเมื่อไหร่นี่ เขาก็มีสองจุดที่เขาต้องหนีไปยังฐานที่ยังเหลืออยู่นะที่หมู่บ้านแม่ตะวอนะคะแล้วก็ข้ามมาฝั่งไทยถ้าข้ามมาฝั่งไทยนี้เขาก็จะปลอดภัยเขารู้ใช่ไหมคะว่า ทหารไทยก็ ต้อง ดูแลเขาอยู่แล้วนะคะ ถ้าเขา ฐานทัพแตกแล้วถ้าไม่หนีก็ตายทหารกะเหรี่ยงก็คงต้องไม่ปล่อยไว้ใช่ไหมคะหรือว่าถ้าหลบหนีอยู่ตามป่าเขาถ้าทหารกะเหรี่ยง KNLA เจอก็คงไม่ปล่อยนะคะก็มีสองวิธี หนีข้ามชายแดนมาฝั่งไทยแล้วก็หนีเข้า ฐานของตัวเองนะคะที่ยังเหลืออยู่นะคะ เนาะตอนนี้ก็เป็นที่แน่นอนแล้วนะคะหลังจากที่ ปิดล้อมนะคะสู้รบกันมาเป็นยาวนานก็เกือบจะ1 เดือนนะคะ ฐานกะเหรี่ยง KNLA นะคะก็ทำได้สำเร็จ ตีฐานทัพนะคะฐานปูลูตู เป็นที่เรียบร้อย เป็นที่สำเร็จแล้วนะคะ การที่ทหาร KNU นะ ทหาร KNLA นะคะที่เขาตีฐานประตูลูเนี่ย ฐานปูตูลูเนี่ยสาเหตุมาจากเพราะว่าเขาต้องไล่เอาทหารพม่าออกไปเพราะว่า ฐานปูตูลูนี่มันอยู่ใกล้กับ เขาเรียกอะไรอะศูนย์อพยพ ศูนย์อพยพแห่งนี้นะคะก็เป็นศูนย์ที่ พลเมืองชนชาติกะเหรี่ยงนะคะเข้าได้มาอาศัยอยู่นะคะ เขาก็กลัวศูนย์อพยพนี้จะไม่ปลอดภัยและอีกอย่างหนึ่งไอ้ฐาน ปูตูลูเนี่ยมันอยู่ ตรงกลางเลยตรงกลางหมู่บ้านเลยหมู่บ้านทั้งหมดเนี่ยมี6หมู่บ้านนะคะหมู่บ้านกะเหรี่ยงลายล้อมอยู่เลยนะคะ ลายล้อมฐานไอ้ปูตูลูนี้ ฉะนั้นรัฐฐานกะเหรี่ยงเขาเลยต้องผลักดันออกไปนะคะ ไม่ผลักดันแค่ฐาน ปูลูตูอย่างเดียวนะคะ เขายังจะต้องการผลักดันอีก3ฐานนะคะที่เหลืออยู่นะคะที่เหลืออยู่ใกล้กับตะเข็บแนวชายแดนที่อยู่ริมแม่น้ำเมยนะคะเหลืออีก3ฐานนะคะนี่คือฐาน กะเหรี่ยงเขาจะต้องจัดการนะคะต้องไล่ออกไปให้หมดนะคะ ก็วันนี้เนาะก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่า ฐานปูลูตูของสหภาพเมียนมาฝ่ายรัฐบาล ก็แตกเลยนะคะ ไม่สามารถที่จะทนทานความแข็งแกร่งนะคะ ความสู้ ความอึดความอดทนของทหารกะเหรี่ยงได้ ทหารกะเหรี่ยงนี่รบนะคะรบจริงๆเลย ตามที่คุณนกได้ติดตามมานะ โอ้โห รบสุดยอดจริงๆ และในที่สุดทหารกะเหรี่ยงก็ทำได้นะคะ ฐานปูลูตูนี่ถือว่าเป็นฐานที่ใหญ่และเป็นฐานที่มั่นคงมากเลยนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะ ปกป้องฐานของตัวเองได้นะคะก็ทหารกะเหรี่ยงเขาใช้วิธี ไปปิดเส้นทางลำเลียงเสบียงอาหารไปปิดเส้นทางลำเลียงการขนยุทโธปกรณ์นะคะ ก็ปิดล้อมมาตั้งตีสัก1 เดือนน่ะไปปิดเส้นทางหมดเลยเส้นทางไหนที่ว่าทหารพม่าจะส่งกำลังมาเสริมจะส่งเสบียงอาหารมาก็ปิดล้อมนะคะ ปิดเส้นทางมันตัดเส้นทางเสบียงอาหารแล้วมันก็อยู่ไม่ได้อะไม่ว่า กองทัพจะรบเก่งขนาดไหนถ้าคุณไม่มีเสบียงอาหารคุณก็อยู่ไม่ได้มันกองทัพมันต้องอยู่ด้วยปากท้องใช่ไหมคะถ้าปากท้องไม่อิ่มปากท้องหิวมันไม่มีแรงที่จะต่อสู้ค่ะทหารกะเหรี่ยงเขาก็ฉลาดเนาะก็ไปปิดเส้นทางเสบียงอาหารปิดเส้นทางการขนยุทโธปกรณ์ขนกำลังมาเสริมก็เป็นที่เรียบร้อยนะคะตอนนี้ก็ทราบเลยนะคะทุกท่านนะคะ หลายๆท่านที่เชียร์ กองกำลังของทหารกะเหรี่ยงก็เป็นปลื้มนะคะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ พลัง FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ ถ้า คุณนกใช้ คำพูดที่ไม่สละสลวยใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้องใช้คำพูดที่ผิดพลาด หรือข้อมูลที่พูดคุยกันในวันนี้นะคะ ไม่ ถูกต้องนะคะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ